อ่ะ ไล่ไปเรื่อยดิ
นี่เป๋าเต็มนะคะ อันนี้มือนะคะ อันนี้ใช้มือนะคะ อันนี้ดูต่อไปนะคะ เอาใหม่นะคะ
มือ มือ
ต้องไม่ดูนะคะ เต็มเลยเรียกมัน
ไอ้มือ
อ๋อ หวัดดี หวัดดี ไม่ให้ทำ หวัดดีด้วย แบบไม่ให้ทำแล้วค่ะ
ต่อเลย ต่อเลยนะ
ไม่เป็นต่อแล้ว หวัดดีไม่ทำแล้วค่ะ ไม่เอาตีนทำแล้วนะคะ หวัดดีขอร้องเหรอคะ เอา ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้วจ้ะ ไม่ทำแล้ว เอาใหม่ไหมคะ ว้าย อ๋อ หวัดดีค่ะ หวัดดี อ๋อ ไม่ทำแล้วค่ะ ไม่ทำแล้วค่ะ ไม่ทำแล้ว แม่ไม่ทำแล้ว แม่ทดสอบนะคะ โอเค จบค่ะ แหม
เอาใหม่เลย ถ่ายอยู่
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวต่อไปนะ
อ๋อ เอา ไม่อยากจะลองทำค่ะ ใช้มือก็ได้ค่ะ ใช้มือก็ได้นะคะ ใช้มือก็ได้นะ ใช้มือก็ได้นะ อันนี้หันไปนู่นนะคะ ใช้มือก็ได้ ใช้มือก็ได้ ต่อไปนี้ใช้มือละ ไม่ใช้ตีนแล้วนะคะ ใช้มือ ใช้มือ ใช้มือ